กระบะ GWM ใหม่ล่าสุดมาแล้วใหญ่กว่า Ranger Raptor GWM Thailand เคยส่งสัญญาณมาแล้วว่าพวกเขาเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ถึง 9 รุ่นภายใน 3 ปีนี้ ในปี 2021 เปิดตัวไปแล้ว 3 รุ่น คือ haval H6 ora Good Cat และเร็วๆนี้ haval jolion เหลืออีก 6 รุ่นที่จะเปิดตัวกันใน 2 ปีข้างหน้า และจากการสืบทราบคือ GWM Thailand มีแผนจะเปิดตัวรถกระบะในเมืองไทยค่อนข้างแน่นอน แต่ณเวลานี้ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแผนงานกันหรือไม่อย่างไร ล่าสุด GWM ประเทศจีน ได้เผยภาพรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุด ที่มีชื่อแปลกๆว่า king kong pao ย้ำนะครับ king kong pao โดยข้อมูลเบื้องต้นจะทำตลาดเป็น Fashionable สำหรับนักธุรกิจสมัยใหม่ พร้อมเปิดตัวที่งานกวางเจาออโต้โชว์ 2021 เร็วๆนี้ ข้อมูลเบื้องต้นของกระบะ king kong pao ชื่อประหลาดคันนี้มีน้อยมากๆเลย แต่เมื่อดูจากรูปภาพก็จะเป็นรถกระบะคันใหญ่ full size น่าจะแต่ระดับพวก Ford F150 แน่นอน ซึ่งดีไซน์บางส่วนก็ดูคล้ายกับรถกระบะอเมริกันไม่น้อยเลย แต่ที่แตกต่างก็คือการสาดสีตัวถังที่ดูค่อนข้างแวววาวสดใส เพราะทาง GWM อยากจะจับกลุ่มลูกค้าคนหนุ่มสาว ที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าสมัยใหม่นั่นเอง มีจุดเด่นตรงที่การออกแบบเส้นบ่าข้างขึ้นรูปเป็นลายชัดเจน และมีการขึ้นรูปมัดกล้ามที่เด่นชัดขึ้นด้วย รายละเอียดตัวรถยังมีไม่มากเท่าไหร่นัก แต่กระบะ king kong pao จะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตสำคัญสำหรับ GWM Thailand หรือไม่ ยังไม่มีใครยืนยันได้ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ